อำเภอมหาชนะชัยค่ะ จังหวัดยโสธรจะประกวดมาลัยข้าวตอก ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ งานประเพณีแห่ข้าวตอกของชาวอำเภอมหาชนะชัย เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่น และเป็นหนึ่งเดียวของโลกค่ะ ซึ่งอำเภอมหาชนะชัย ร่วมกับเทศบาลตำบลฟ้าหยาด กระทรวงวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อำเภอมหาชนะชัย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน รวมถึงสถานศึกษาและก็ประชาชนนะคะ ได้มีการร่วมกันจัดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไปนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยและก็ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ อีกทั้งเป็นการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวมหาชนะชัย ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ให้ก้าวสู่ระดับประเทศและก็ระดับโลกต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณค่ะจากสมเด็จพระเทพพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานรางวัลชนะเลิศการประกวดมาลัยข้าวตอกทั้งสองประเภทโดยมีผู้เข้าร่วมประกวดจำนวน 26 ทีมค่ะผลการประกวดประเภทสายฝนนะคะปรากฏว่าทีมชนะเลิศได้แก่ชุมชนฝังแดงพัฒนาบ้านฟ้าหยาดหมู่ที่ 3 ตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยค่ะแล้วก็ประเภทมาลัยคอดนะคะทีมชนะเลิศได้แก่ชุมชนบ้านก่อบ้านฟ้าหยาดหมู่ที่ 8 ตำบลฟ้าหยาดรับถ้วยรางวัลของสมเด็จพระเทพพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปครองค่ะจากนั้นนะคะในเวลา 14 นาฬิกาค่ะนายวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานปล่อยขบวนแห่มาลัยข้าวตอกร่วมเดินขบวนแห่มาลัยข้าวตอกจากหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยไปวัดหอกล่องนะคะตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเพื่อทอดถวายเป็นพุทธบูชาต่อไปค่ะ
ค่ะ
ผมเมื่อกี้สวยงามอลังการมากเลยนะคะ